ของเล่นรอบนี้สวยมากเลย
อืม ของเล่นมาลงใหม่อีกแล้ว
ใช่
เปิดคลิปมาก็เติมของเล่นอีกแล้ว ของเล่นที่ร้านขายดีมากทุกคน ช่วงนี้ที่เห็นไม่ได้ลงคลิปก็คือแบบแม่ค้าไม่ค่อยสบายด้วย แล้วก็ของลงเยอะ พ่อค้าก็ทำงานหนักคนเดียว นี่ พ่อค้าเติมของเล่นอีกแล้ว ดูสิ
แม่ค้าป่วยไปแล้ว สภาพ
<laughs>
สภาพอากาศแบบ เมื่อวานอะ เมื่อวานอะออกร้อนๆใช่ไหม เมื่อคืนฝนตกเช้านี่ก็ฝนตกเนี่ยฝนตกแบบรินๆปล่อยๆอยู่
เออ อืม ใช่
สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยแม่ค้าเลยป่วย
ไม่สบาย
ใช่ นี่เลยต้องรับหน้าที่เป็นพนักงานเติมของคนเดียวทั้งหมดเลย
ทำงานคนเดียวน่าเอ็นดู ไม่เดี๋ยวแม่ค้าก็แอบไปนอนอีกแล้ว กินยาแล้ว
ไม่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเติมของให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวให้กินข้าวกินยาแล้วก็ไปนอนพักผ่อนจะได้หายไวๆ
อืม
เดี๋ยวมันจะถ้ามันป่วยเป็นหนักทั้งสองคนเดี๋ยวมันจะลำบากไม่มีคนขายของอีก
อุ้ยของเล่นสวยๆทั้งนั้นเลย
น่ารักไหม
ดูสิ
น่ารักเนาะ
อืม
สมัยเราไม่เห็นจะมีอะไรแบบนี้
สมัยเราไม่มีนะ ของเล่นแบบนี้ อุ้ยดูสิ
สวย นี่นี่แข็งแรงด้วยเนี่ย
ดูสิ
เออ เดี๋ยวเติมของ
เพิ่งเติมไปเมื่อวันก่อนเองหมดแล้ว นี่ก็ไปเอามาอีก
นี่ไปเอามาอีกล็อตใหญ่นะ
เยอะเลยนี่ แล้วขายดีมากรถพวกเนี้ย
อันเนี้ย อันนี้คือเติมไปเติมไปด้วยขายไปด้วย อันนี้เฉพาะที่เราเติมนะ
เออ
แล้วก็มีคนที่เขาแบบยกไปที่เราไม่ได้ถ่ายก็เยอะเหมือนกัน
อืม
ถ่ายไม่ทัน
ลูกค้าต่างอำเภอเขาไม่เห็นแล้วก็แบบเขาเอาไปขายต่อเนาะ
ใช่ ใช่ อันนี้คือเติมไปด้วยขายไปด้วยแล้วแม่ค้าเขาไม่ได้ไม่อยู่ไงป่วยด้วยอะไรด้วยก็เลยแบบไม่มีเวลาถ่าย
อืม
ไม่มีเวลาอะไรให้ดูเลย เออ
<laughs> ช่วงนี้ก็ไม่ได้ลงคลิปก่อน
อาจจะ
อาจจะเป็นพรุ่งนี้
อาจจะดองคลิปไว้ก่อนนะเพราะว่าแม่ค้าป่วยด้วยไม่มีคนช่วยไงก็เลย
เออ <laughs> พ่อค้าทำงานอยู่ในร้านคนเดียว
ช่วงนี้ก็ ดองดอง ดองไปก่อน
น่าเอ็นดู
เติม
แล้วของก็ลงเยอะมาก นี่
อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะ อันนี้แค่ของเล่นนะ
อืม
และไอ้ของที่เมื่อเช้าที่มาเปิดร้านแล้วเติมไปอีกเยอะ คือแบบเราก็ไม่อยากกองของไว้แบบเยอะๆไงก็เลยแบบอยากขายไปด้วยเติมไปด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบอยู่คนเดียวด้วยไม่มีเวลาแบบตัดคลิปต่อคลิปถ่ายทำอะไรก็ไม่มีเวลาเลย
ใช่
ก็เลย
ช่วงนี้ดูคลิปสดไปก่อน
อืม ก็เลยได้แบบแค่นี้ไปก่อน
อืม ไปเร่งเร่งเติมของเล่น
มีนะ เออ รีบเติมเดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวลูกค้ามาไปได้ของเล่นเดี๋ยวลำบากอีก
เดี๋ยวลูกค้าวี ไอ พี ของเราจะงอแงเอา
โอเค นั่นแหละ
<laughs> นี่ อุ๊ย รถนี้ก็สวยนะเนี่ย
โชว์รูมรถใช่ไหม
ใช่ โชว์รูมรถ ใครอยากมาออกรถก็คือ มาออกได้เลย
ออก ออกรถได้ ออกเครื่องบินได้
เออ
ออกโอ้เยอะ ถ้าใครอยากดาวน์รถก็มาได้นะ ราคาไม่แพงด้วย
<laughs>
นี่ รถเอาไว้ขนดิน ใครอยากได้ก็เข้ามานะ เรียนเชิญเลย ร้านยี่สิบบาท
<laughs> ถือเงินมาแค่ยี่สิบบาทก็ได้ทั้งรถได้ทั้งเครื่องบิน
ได้หมดอ่ะ
อืม
แมคโคร ของเล่นกำลังลงเลยพี่
จ้า
จะไปเป็นเด็กอีกรอบหนึ่งอะ
ไปไม่ได้ มีเนาะสมั เรา
ไม่มีหรอกสมัยพี่เมื่อก่อนไม่มีหรอกแบบเนี้ย
ใช่ไหม
มีแต่พวกตังมะพร้าวอะไรลากวิ่งกันนั่นแหละ
<laughs>
<laughs>
มีมี มีแต่คนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าสมัยเราไม่มีแบบเนี้ย
ใช่
จริง แต่มันก็ไม่มีจริงนะ
อืม
สมัยเราไม่มีอะไรแบบเนี้ย มีก็มีแต่รถไม้ที่ทำเองอ่ะไปนั่งสับสับไปเป็นล้อแล้วก็เข็นเข็นมีอยู่แค่นั้นจริง
อืม อืม ไปค่ะ ไปทำงานกันต่อ
โอเค เดี๋ยวแม่ค้าไปกินข้าวก่อนกินยาเดี๋ยวเติมเสร็จเดี๋ยวจะไปกินข้าวแล้วให้แม่ค้าไปนอนพักผ่อนโอเค
อืม